Toyota C-HR เข้าใหม่ตัวนี้เป็นเจ้า Toyota C-HR ปี สองพันยี่สิบ รุ่นท็อปนะครับ หนึ่งจุดแปด High Hybrid เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล ราคาออกใหม่ป้ายแดงครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท เป็นมือ สอง วันนี้ขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light กระจังหน้าสีดำเงาตัดโลโก้ไฮบริดเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดพร้อมไฟตัดหมอก แม็กเดิมโรงงานยางปี ยี่สิบห้า ดิสเบรกสี่ล้อ ไฟเบรก แอล อี ดี โคมเดิมจากโรงงาน ฟังก์ชันจัดเต็มพร้อมกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ สี่ จุด พวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control หน้าจอ touch screen ฟังก์ชันจัดเต็ม แอร์ออโต้ดีไซน์สวย เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮพร้อมโหมด อี วี เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตเดิมโรงงาน เบาะหลังกว้างดีไซน์สวย ภายในใหม่ฟังก์ชันครบสภาพป้ายแดง เครื่องยนต์ไฮบริดเปลี่ยนน้ำมันน็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิม ซุ้มหัวโช้คเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ แปดพัน บาทนะครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต นะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างไม่ต้องห่วงนะครับ และเรานะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ คันนี้นะครับผมรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโล ถ้าใครชอบทักเข้ามาเลยครับ